พระราชโอรสในรัชกาลที่สี่ พระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์ พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์ ประสูติเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อย มีพระนามเดิมว่า พระเจ้าลูกยาเธอพระองค์เจ้าชุมพลสมโภช เป็นพระราชโอรสพระองค์ที่ สามสิบเจ็ด ในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ประสูติแต่เจ้าจอมมารดาพึ่ง เป็นต้นราชสกุล ชุมพล พระเจ้าน้องยาเธอพระองค์เจ้าชุมพลสมโภช ทรงสำเร็จการศึกษาทางด้านกฎหมายและด้านการช่าง ทรงเริ่มรับราชการในกรมช่างทหารใน และดำรงตำแหน่งราชองครักษ์ ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ทรงรับราชการในตำแหน่งอธิบดีศาลฎีกาและศาลแพ่ง ในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบหก พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ทรงดำรงตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงโยธาธิการ ต่อมาทรงได้รับแต่งตั้งให้เป็นข้าหลวงใหญ่ต่างพระองค์ ข้าหลวงต่างพระองค์นั้นเป็นตำแหน่งสำคัญ ที่มีอำนาจยิ่งใหญ่กว่าข้าหลวง ข้าหลวงพิเศษอุปราช หรือสมุหเทศาภิบาล เพราะคำว่าต่างพระองค์ มีความหมายต่างพระเนตรพระกรรณ และสำเร็จราชการ ก็มีความหมายถึงความสำเร็จเด็ดขาดที่ได้รับมอบอำนาจจากองค์พระเจ้าแผ่นดิน อันได้แก่การบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่พสกนิกร คือความสมบูรณ์พูนสุขอยู่ดีกินดี ตำแหน่งข้าหลวงต่างพระองค์นี้ เท่าที่ปรากฏทรงพระกรุณาโปรดเกล้า มีสามพระองค์คือ พระเจ้าน้องยาเธอกรมหมื่นสรรพสิทธิประสงค์ พระเจ้าน้องยาเธอกรมหลวงพิชิตปรีชากร และพระเจ้าน้องยาเธอกรมหมื่นประจักษ์ศิลปาคม พระองค์เสด็จไปรับราชการที่มณฑลลาวกาว ต่อมาได้เปลี่ยนเป็นมณฑลอีสาน ครอบคลุมท้องที่จังหวัดอุบลราชธานี ยโสธร อำนาจเจริญ สุรินทร์ ศรีสะเกษ ร้อยเอ็ด มหาสารคาม นครจำปาสัก และกาฬสินธุ์ และตั้งกองบัญชาการที่จังหวัดอุบลราชธานี เมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม พ.ศ. สองพันสี่ สี่ร้อยสามสิบหก โดยทรงรับผิดชอบทั้งฝ่ายทหารและพลเรือน ต่อมาในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง ทรงค้นพบปราสาทพระวิหารบนผาเป้ยตาดี จังหวัดศรีสะเกษ และได้ทรงจารึก รศ.ที่พบ และพระนามไว้ที่บริเวณชะง่อนผาเป้ยตาดี มีข้อความว่า หนึ่งร้อยสิบแปด สรรพสิทธิ์ พระองค์ปกครองมณฑลอีสานเป็นเวลากว่า สิบเจ็ด ปี กระทั่งปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ได้เสด็จกลับกรุงเทพ และทรงได้รับโปรดเกล้าให้ดำรงตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงวัง นอกจากนี้ พระองค์ยังทรงดำรงตำแหน่งองคมนตรี ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ในสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงได้รับสถาปนาพระเกียรติยศเป็นพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์ และได้กราบถวายบังคมลาออกจากราชการ เนื่องจากทรงชรา และมีพระอนามัยไม่สมบูรณ์ กระทั่งสิ้นพระชนม์ เมื่อวันที่ สาม เมษายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า พระชันษาได้ หกสิบห้า ปี มีพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพ เมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ณ พระเมรุ ท้องสนามหลวง